ก่อนไลฟ์สดก็จะ ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับผม ผมอู่ช่างไอซ์โมดิฟายครับ เจ้าของรถ คันนี้ เนาะ เป็นเจ้าของด้วยก็เป็นคนที่แต่งด้วยเนาะ ก็วันนี้จะมาทำความรู้จักมาจะจะมาทำความรู้จักกับผมครับแบบเต็มเลย แบบรวบรวมเลย ก็ เริ่มแรกนะฮะคันนี้ เมื่อก่อนมันจะเป็นสีแดง เนาะมันจะแดงหมดเลยมันจะไม่มีสีอะไรปน ทีนี้พอรถคันนี้มันอยู่กับผมนานๆเข้า มีความรู้สึกจะทำสีเป็นสีดำเป็นน้ำเงินมั้ง ทำแรกๆเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้ม ไปไปมาๆเป็นสีดำเลย บางคนก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ผมสิบเก้าครับ สิบเก้าย่างยี่สิบ แต่ชอบเล่นโมเดล ชอบเล่นรถดำอ่ะรถแบ็คโฮ อะไรประมาณเนี้ย ส่วนรถคันนี้ ใช่ครับรถเหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำความรู้จักผมแล้วก็รถทั้งหมดเลย ว่าความเป็นมาเป็นยังไงคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน คันนี้เริ่มแรกซื้อจากร้านแถวบ้าน ที่ลพบุรีครับ ซื้อตอนนั้นจะไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงปีห้าสาม ห้าสี่ประมาณนี้ ก็นานมาแล้วก็ เก็บ ตอนแรกมันมันพังแล้วนะหัวมันหัก หัวมันหลุดมาที่ช่วงเลย ผมก็ทำการ modify ใหม่ ซ่อมใหม่ครับ พี่ครับลมแรงมากเปิดพัดลมครับเดี๋ยวเปิดพัดลมให้แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดพัดลมแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะของที่ทำรถ มาต่อ ต่อย ต่อต่อยไหมล่ะ รถคันนี้เมื่อก่อนจะเป็นสีแดงครับ เป็นสีแดงเดิมๆไม่มีอะไรเลยโล้นๆมันเลย ผมก็ทำการจับแต่ง แต่งเริ่มแรกเป็นบางฝุ่น เคยเห็นเทปพันสายไฟไหม สีดำๆหน่อยอ่ะ เนี่ยกันชนหน้ามันมันไม่มีทีนะ มันจะสูงแล้วผมก็เอาบางฝุ่นติด ติดข้างหน้าข้างหลัง อันนี้ของใหม่ บางคนถามผมพี่กระโปรงรถเป็นยังไง เนี่ยเขาเรียกกระโปรงรถหรือเพานั่นแหละเพาเพารถ ในภาษาอีสานเรียกกระโปรง <laughs> เนาะคันนี้ อยู่กับผมมาประมาณเก้าปี เก้าปีสิบเอ็ดเดือน สิบสี่วัน ก็นานเหมือนกันนะ ถ้าถ้าคนไม่รักจริงๆเลยอะ ถ้าไม่รักจริงๆอยู่ผมได้ดูไม่นานนะบอกก่อน เนาะคันนี้อายุมากสุดแล้วที่เล่นมา แล้วก็เป็นคันแรกที่ว่าฝึกแต่ง ผมเนี่ยคันนี้ครั้งแรกเลยที่ว่าแต่งยุ่นญี่ปุ่นคันนี้ครั้งแรกเลย คันนี้สองจะเป็นสิบล้อยุ่นมันจะเป็นน้องคันนี้ คันนี้จะเป็นพี่เขา คันนี้อายุมากกว่า ประสบการณ์เยอะกว่าเพราะว่าเล่นมาเยอะครับ เมื่อก่อนจะเป็นสีแดงนี่นี่สีเดิมนี่ เห็นไหม เนี่ยสีเดิมมันอะ สีเดิมคือสีแดงนะ ส่วนฝาท้ายนี่ ทีเด็ดอยู่ที่ฝาท้ายครับทีเด็ด ฝาท้ายเดิมมันจะเป็นแบบนี้ เอ้าตามมันล็อกนี่หว่า นี่ท้ายเดิมอย่างนี้ ท้ายเดิมมีท้าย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 ใหม่ ขนาดฝึกแต่งนะครับเนี่ย ไม่ได้ฝึกครับอันนี้คือแต่งเต็มแล้วคือ เริ่มทำเป็นแล้ว ถ้าเป็นฝึกแต่งให้ไปดูใน TikTok ผมอะ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมลงไปคลิปมันจะเป็นคลิปรวม ของคันเนี้ย เริ่มแรกๆเลยอะ เนาะ ส่วน ส่วนคันนี้ถามว่าเมื่อก่อนเป็นสิบล้อเดิมๆครับ คันนี้เมื่อก่อนเป็นสิบล้อเดิมๆเลยเป็นแบบคันเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยมาก่อน ช่วงล่างอย่างนี้ นี่คือเดิมโรงงานนะ แล้วคันนี้คือเดิมอู่ เป็นไง ส่วนคันนี้ เมื่อก่อนผมทำเป็นรถการ์ดครับ ทำเป็นรถการ์ด เป็นผาเป็นแผงข้างนะ แผงข้างปิดข้างไว้ พอนานๆเข้ารู้สึกจะทำรถน้ำมันเหมือนเดิมก็ ทำถังน้ำมันถังน้ำมันถัง นั้นรู้สึกจะให้น้องไปแล้วน้องแถวบ้านให้ไปแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นถังถังที่สองแล้วทำมา สวยไหม สวยไหมสวยไหม ถังน้ำมัน ถ้าถามว่าถังน้ำมันทำง่ายไหม ก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ไม่ง่ายก็ไม่ยากด้วย ง่าย เราจะไปดูสิบสองเราจะไปดูสิบล้อยุ่นกันต่อครับผม สิบล้อยุ่น มีคนถามผมมานะ ว่าพี่ไอซ์ว่าพี่โม้หรือเปล่าว่ารถอายุมากขนาดนั้น ผมจะโม้ทำไมครับ สิบล้อยุ่นผ่านเรามาเยอะนะให้ดู ไลฟ์สดไปวันๆ นี่ครับสิบล้อยุ่น คันนี้ เปิดแฟลชเปิดแฟลช มาต่อ หลังหลังนี่คือหลังหัวครับสิบล้อนี่ นะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีน็อตยึดแล้ว ไง อันนี้ผมปิดข้างล่างไว้ครับเพราะว่าไม่ให้อะไรมาเข้าข้างใน ถ้าเป็นของเก่าๆแรกๆตรงนี้จะโล่งหมดเลยโล้น รุ่นแรกๆที่ทำไปยุคญี่ปุ่นอะตรงนี้จะโล่ง มันจะเปิดโล่งไม่ให้อากาศเข้า แต่พอทำไปทำมาเอ๊ะทำยังไงให้หัวเก๋งมันมันระบายอากาศได้ก็ทำเป็นปิดทึบ ทำเป็นช่องอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือทึบนะ แต่เนี่ยคือช่องช่องลมเห็นไหม เริ่มทำครับ คันนี้นี่เดิมอันนี้คือเดิมๆเลยแต่ว่าผมแปลงนี้ใหม่ ก่อนหน้านี้จะทำเป็นเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวใบใหญ่เหมือนส้มอะ ไปไปมาๆเอ๊ะทำยังไงดีให้ไม่ให้เหมือนกันก็ เป็นแบบนี้ดีกว่า รถอันนี้คันนี้อยู่ผมมาแปดปีแล้วนี่ อยู่กับผมแปดปีแล้วซื้อมาตั้งแต่ปีห้าสี่หรือห้าห้านี่แหละ จำไม่ได้ละมันนานมากแล้วอะ นี่คือดัม ถ้าดัมอันนี้คือดัมดัมใหม่อู่นะ ถ้าดัมถ้าดัมเก่าถ้าดัมลงเดิมโรงงานมันจะเป็นแบบนี้ อืม นี่ เดิมโรงงานมันจะมีแผงข้างปิดตรงนี้เห็นไหม แต่พอมาอยู่กับผมปุ๊บ ผมจับถอดออกเลย มันหักผมหักออกแม่งเลย เนาะ แบบนี้กับแบบนี้อะไรสวย ผมว่าแบบนี้สวยกว่ามันโล่งดิ เห็นปะมันจะเป็นท้องเรือเงี้ย แล้วมาดูนี้มันจะเป็นไงเห็นปะ นี่ ส่วนเออถามว่า ทำไมถึงทำ ทำไมถึงชอบแต่งรถ ผม มีปมครับ คนในบ้านนี่แหละว่าผมเยอะ ทำไมชอบเล่นเหมือนเด็กอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเอาคำนั้นน่ะมาเปลี่ยนเป็นคำนี้ เนี่ย ชอบว่าผมเล่นเหมือนเด็กเยอะจัดยังไงล่ะ ความที่ผมชอบเล่นเหมือนเด็กก็จริงครับแต่ว่า มันเป็นความสุขของผมที่ที่ที่ได้เล่นโมเดล เนาะ คันนี้ซื้อมาช่วงปีห้าห้าหรือห้าสี่หรือห้าห้านี่แหละจำไม่ได้แล้วเพราะว่า มันนานมากแล้วอะ คันนี้เมื่อก่อนมีสีแดง ไม่แดงจริงดูกระบะสีเดิมเลยนี่ เมื่อก่อนมันมีผ้าใบนะ ผ้าใบเมื่อก่อนมีผ้าใบ ทีนี้ผมถอดออกเพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วไงไม่ได้วิ่งไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยถอดออกแม่งเลย เนาะ มองไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวผมอ่ะมันเป็นท่อหลอกอยู่ประมาณห้าใบมั้ง ใช้ได้จริงแค่ใบเดียว <laughs> แต่ลม แต่ลมถังลม ก็นี่เลย นี่ครับที่ผมบอกว่าปากกาวปากกาวตาช้างเนี่ยเห็นปะ นี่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  อย่างเงี้ยเนาะ ทำกันได้ครับไม่ไม่ยากมากเท่าไหร่ ส่วนคันพ่วงคันพ่วงผมเพิ่งซื้อมา ก็ไม่ถึงปีแล้วมั้ง ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีพอดีอะ เนาะ ผมลืมแนะนำตัว ชื่อจริงผมไม่ใช่จักรพงศ์นามสกุลทุนน้ำคำ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับ เป็นเจ้าของยุ่น ของสองลำนี้ เป็นเจ้าของสองคันนี้ บางคนบอกคิดบางคนคิดว่าผมไปในรูปในคลิป คิดว่าผมเป็นคนอื่นมาถ่ายรถผมนี่แหละครับ รถผมจริงๆนี่แหละครับเพราะว่า ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่ คันยูดีก็ใช่นะยูดีญี่ปุ่นอ่ะคันยูดีแต่งยุ่นอ่ะ เอามาตัวแม่พอเนี่ยก็ใช่ คันนี้เล็กหน่อย อยู่กับผมเล็กเลย <laughs> คันนี้กระจังหน้าตัวชนหน้าผมทำมาใหม่ ถ้าคลิปก่อนๆถ้าดูตอนนี้จะทึบเนาะ ตอนนี้ทำมาใหม่ละ ทึบอันนี้ยังทึบอยู่แต่อันนี้คือโป่ง นี่นี่นี่ให้ดู เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นอีกโอ้ นี่ อันนี้เป็นช่องดักลมครับเพราะว่า ตอนหูเก๋งอ่ะมันลอยตัวแล้วมันจะมีช่องว่าง ช่องว่างอยู่พอดีเลยทำเข้าให้ แล้วเวลามันโดนลมเข้ามันจะเข้าไปในรถพอดี มันจะดีอย่างนึงคือลมมันจะได้เข้าตลอด เนาะ ดูดีนิสสันก็สวยนะ เนาะไม่ใช่ไม่สวยนะสวยนะ แต่ยูดีข้างล่างมันจะทึบไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนฟูโซ่ ถ้าเป็นมิตซูมันจะเหมือนของจริงหน่อย เห็นไหม มีแต่คนยุผมขายผมไม่ขายหรอกเด้อ คันนี้แปลงจงอางดำมาครับนี่ แปลงจงอางดำมาแปลงข้างมาหมดครับ เดิมๆมันจะสูงเหมือนคันน้องผมอะ คันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าแต่งอะไรคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง หมวกแก๊ป เดโก แต่เดโกคันนี้จะเป็นทรงหมาบานเดียวนะ บานเดียวบานเดียว เดโกสองข้าง กระจกเดิมโรงงานอันนี้เดิมอู่ เฉพาะทรงหมาหมวกก็ทรงหมาหมวกก็เดิมอู่ รถเดิมโรงงาน ชุดแต่งกันชนยื่นแต่กันชนเนี่ยเดิมเดิมโรงงาน ทั้งรุ่นเดิมโรงงานยกเว้นชุดแต่ง กระจังเลด แก้มเลดปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนก็เอปัดน้ำฝนจริงๆมันไม่แค่สองนะ แต่ผมทำให้มันมีสาม อืม เพราะว่าผมดูของจริงมามันมีสามไง เราก็เลยทำตามแบบของจริงดีกว่า ด้านซ้ายก็ อย่างเงี้ย ด้านซ้ายจะมีบังดอไอโชคาอ่อน มือจับประตูข้างขวาก็มีเรือบอกเนี่ยข้างขวา ทางขวา ซุ้มล้อ แล้วก็ตัวแม่ ตัวแม่จะเป็นอันนี้เยอะหน่อย ครอบถังลม อันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นอะไรอย่างนี้แหละ ถังลมดูดีตัวนี้จะเหมือนอีซูครับ สามถัง ท่ออยู่นี่ บางฝุ่นก็ไม่มาก ไม่ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากครับกำลังดี <coughs> หน้ามันก็ประมาณนี้เนาะ รถที่ผมตอนนี้ผมเอาแบ็คโฮวางเป็นขากล้องแล้วเนี่ย มันใหญ่ดิ รถนะ ส่วนใครที่อยากเห็นรถเดิมๆผมอาจจะให้ดูนี้ เดิมๆไอ้ที่ว่าไม่ได้แต่งเลยอ่ะ มีอยู่ ถึงไม่ได้แต่งก็ ก็แต่งครับ รถผมอ่ะ นี่ นี่คือเดิมๆนะ เดิมๆเลยก็จะเป็นแบบนี้ มั้ง เดิมๆมั้ง นี่คือเดิมๆ เดี๋ยวคันนี้รอสเกิร์ตครับ เพราะว่าจะใส่สเกิร์ตหน้าได้มันต่ำๆมันก็ดูสวยหน่อย สีแถบข้างนี่ ถ้าถ้าเป็นเดิมๆอ่ะ สีตรงนี้จะแดงหมดเลย ทั้งคันแดงหมดแต่สีดำมันไม่มี ผมซื้อมาผมทำสีดำเอง ทำสีซุ้มดำ กระบะแถบ รวมถึง ตัวนี้ก็ทำสีครับนี่ ให้มันเป็นสีแดงเข้ม เพราะว่าคันนี้ตอนซื้อมาผมเอาไปใส่บ้องฝุ่นแล้ว ตอนนั้นมันยังใหม่อยู่เนาะ แล้วก็ ไม่อยากให้รถมันมีรอยก็ จบปัญหาด้วยการทำสีเลย ก็ไปที่นี่แหละ คันนี้ คันนี้ซื้อมาได้ สองปีละ เป็นปีเดียวดิ เพราะว่าเพิ่ง ยังไม่หมดปีหกสามเลย ถ้าหมดปีหกสามก็สองปี เนาะ ส่วนไอ้อีส้ม อีส้มผมมีอยู่สี่คัน เดิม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 ๆก็จริงแต่มันก็แต่งเป็นสีแดงนี่แหละ เนาะ มีใครจะถามอะไรไหมเนาะวันนี้ นี่บางคนสงสัยนี่ มันคือแก๊ปมันคือหมวกบนหัวของสิบล้อยุ่นมาก่อน เป็นหมวกสิบล้อยุ่นผมถอดออก เดี๋ยววะสิบล้ออยู่ในที่นี้ มันเป็นหมวกเก่าเขา เนี่ย ตอนนี้ถอดออกไงเพราะว่ามันมัน มันล้ำกระบะเห็นไหม หัวสังเกตดีๆว่าหัวคันนี้สูงกว่าชาวบ้านนะ <laughs> หัวสูงกว่าชาวบ้านต้องดูดีๆ เห็นปะ ชนกับกระบะเลยเห็นไหม แล้วมาดูคันสีแดงธรรมดานี่ ต่ำกว่า เห็นไหมต่ำกว่า เพราะว่า <coughs> คันนี้ มันดีดหัวขึ้น แล้วมันไม่มันไม่ได้ศูนย์ ศูนย์หัวเก๋งอ่ะเลยหัวเก๋งไปอีก ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมทำซุ้มทำ ทำไอ้นี่ไว้ให้มันล้ำหัวเก๋งไว้อยู่ เมื่อก่อนถ้าไม่ทำเนี่ยโหศูนย์ มองทะลุผ่านฝั่งนึงเลยเนี่ย สิบสองล้อก็สูงนะแต่สูงไม่เท่าสิบสองเท่าสิบไม่เท่าสิบล้อเนาะ แบตเตอรี่เท่าไหร่วะนี่แปดเปอร์เซ็นต์ สบายสบาย เนาะ จะจะจะ stream อาทิตย์ประมาณเดือนละครั้งหนึ่งนะ เดือนนี้สมมติผม stream ละสองครั้งเนาะเมื่อวานอีกหนึ่งแต่ว่าผมไม่เมื่อวานมันไม่ยอมอัพผมก็ลบ stream นั้นออก ก็เป็นสาม เดือนหนึ่งผมจะ stream สองครั้ง เข้าใจตรงกันนะ สองครั้ง stream สองครั้ง ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าบางทีไม่ว่างด้วยอะไรด้วยเนาะ stream นี้ผมขอจบไว้นะแบตจะหมด แล้วเจอกันทีนี้คือ หลังปีใหม่ครับผม เดือนธันวาผมไม่ stream เอางี้ดีกว่าเรามาลงมติกันคือ สองเดือน stream หนึ่งครั้ง สองเดือน stream หนึ่งครั้งเนาะ ไม่ว่ากันนะ เนาะ stream นี้ก็จบเท่านี้แหละเพราะว่า มาแนะนำตัวเออลืมบอกลืมบอก ผมชื่อไอซ์ชื่อไอซ์ครับจักรพงศ์ ชื่อไอซ์อายุ อายุผมสิบเก้า ก็ เนาะ ไม่ต้องถามอะไรมากเนาะก็ถือว่ารู้แล้วเนาะรู้จักแล้ว เอฟ ซี ท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยผมลืมบอก ผมอยู่สองจังหวัดลพบุรีกับสกลเนาะ ก็ ทำความรู้จักกันเนาะ ไม่ว่ากันนะก็ stream นี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกัน stream เจอกันข้างหน้าก็ อีกทีเดือนมกราปีหน้า เอ็มกุมภาปีหน้า เนาะก็ สวัสดีครับผมเดี๋ยวปีใหม่จะ stream ด้วยเผื่อปีใหม่ stream ด้วยปีใหม่เนาะ ก็บ๊ายบายครับ